สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเพจที่ดีมีตังนะคะ ที่ดินสวยราคาถูกค่ะ วันนี้นะคะแอมพามาชมที่ดินแถวพุทธมณฑลค่ะ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ ตรงนี้นะคะตั้งอยู่ใกล้สนามกอล์ฟ The Royal Gems Golf Club นะคะ นครปฐมค่ะ เนื้อที่นะคะอยู่ที่ 199 ตารางวาค่ะ ราคา 16,000 บาทต่อตารางวาค่ะ ที่ตรงนี้นะคะติดถนนลาดยางนะคะ เดินทางสะดวกน้ำไฟพร้อมนะคะ วิวนะคะ ทุ่งนาสวยๆค่ะ ด้านหน้าเป็นสระบัวด้วยนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่สีเขียวค่ะ เหมาะมากๆนะคะ ที่จะทำที่อยู่อาศัย หรือจะค้าขายก็ดีนะคะ เพราะว่าติดถนนเลยค่ะ ที่ตรงนี้นะคะไม่ไกลจากมหิดลศาลายานะคะ หรือพุทธมณฑลนะคะ เพียงประมาณ 5 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ท่านใดนะคะสนใจพื้นที่ตรงนี้นะคะ ติดต่อที่ดีมีตังค์ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ